วันนี้นะครับก็ได้ทำการเปิด position ไป 2 ตัวนะ มันไม่ลงใช่ไหมก็เลิก short ครับ เปลี่ยนมาเป็น long ซะนะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ 400 เหรียญเบาๆ เดี๋ยวก็น่าจะ take แล้วแหละนะครับ จริงๆก็ถือมาสักเมื่อเช้ามั้งได้สักพักหนึ่งแหละก็ขี้เกียจรอแล้วเดี๋ยวไปมีหาทำธุระอย่างอื่นต่อ <coughs> นี่นะ Elliottwave ให้อะไรเราก็นี่นะครับ ให้เรามีตังค์ไว้กินข้าวนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ พยายามศึกษากันนะพี่ๆทุกท่าน วันนี้ก็แค่มาอวดนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ลงทุนน้อยมากเลยนะ ดูผมใส่margin 180 กับ 93 นะครับ อันนี้เทรดเอาม่วนนะ เทรดสนุกสนุกเฉยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการนับ wave คร่าวๆนะฮะ ก็ทำกำไรได้จริงนะไม่ได้โม้นะครับ <coughs> แต่เราต้องรอจังหวะให้เป็นแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยมาอวดมาอวด <laughs> ไปแล้วครับ